สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับจูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ จูก็จะพามาดูในแต่ละวันตั้งแต่ตื่นเช้า จนถึงตอนเย็นตอนเที่ยงจูกินอะไรไปบ้างนะคะ หลายคนอยากจะรู้นะคะว่าจูทำอะไรบ้างกินอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จูก็จะพามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ จูลดน้ำหนักได้ 28 กิโลโดยการทำ IF แล้วก็ low carb นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะลดน้ำหนักให้กดติดตามจูไว้เลยนะคะ กดติดตามไว้ การทำ IF จูก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้ไปดูกันเลยค่ะว่าจูทำอะไรบ้างนะคะ แต่ละวันเนาะ นี่ก็เป็น EP ที่ 12 แล้วนะคะ ที่จูพาทำเนาะตื่นเช้ามาเลย จูก็กินกาแฟ 3 ช้อนชาเหมือนเดิมนะคะ เป็นกาแฟดำนะคะ ไม่ผสมอะไรนอกจากเกลือดำแล้วก็น้ำนะคะ ก็จะใส่เกลือดำเพื่อต้องการแร่ธาตุ 84 ชนิดนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อเซลล์ของเรามากๆเลยนะคะ หลายคนมีคำถามถามว่ากาแฟดำเนี่ยใส่ครีมได้ไหม ใส่นมได้ไหม ถ้าไม่ได้ทำ IF นะคะ ก็ใส่ได้เลยนะคะ ใส่ได้เลยนะ อันนี้เป็นเมนูของตอนเช้านะคะ ก็จะยาวไปถึงตอนเที่ยงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้จูจะพามาทำกล้วยบวชชีนะคะ ซึ่งจูอยากกินนะคะ อยากกินต้องได้กินค่ะ ก็พามาทำกล้วยบวชชีนะคะ ก็เลือกกล้วยมาห่ำๆประมาณนี้นะคะ จูซื้อมาในราคา 25 บาทนะคะ กล้วยหวีนี้นะคะ ก็จะมาปอกเปลือกแล้วก็ ผ่าเอาเปลือกออกนะคะ คลิปนี้เนี่ยมาเอาใจคนที่อยากจะกินของหวานนะคะสำหรับใครที่อยากจะกินหวานนะคะ จูก็พามาทำกล้วยบวชชีนะคะ ซึ่งสามารถทานได้นะคะ ทานในมื้อนะคะ เราสามารถทานในมื้อได้ แบ่งทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่ใช่ทานมากเกินไปนะคะ ในมื้อที่เราทานกล้วยบวชชีเนี่ย ให้เราตัดคาร์บอย่างอื่นออกไปนะคะ หลังจากปอกกล้วยเสร็จแล้วจูก็จะใส่เกลือดำในน้ำต้มกล้วยลงไปนะคะทำไมต้องต้มกล้วยแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่กล้วยแบบนี้นะคะ ต้มแบบนี้มันจะทำให้รสฝาดของกล้วย มันไม่ค่อยฝาดนะคะ มันจะช่วยลดความฝาดของกล้วยได้นะคะ บางครั้งเราทำกล้วยบวชชี ถ้าเราไม่ต้มกล้วยออกก่อนนะคะ มันจะทำให้ บางทีมันมียางกล้วยนะคะ ติดทำให้น้ำกะทิของเราดำนะคะ แล้วพอเราต้มเสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำไปล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้กล้วยใสๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจูก็จะมาใส่กะทินะคะ เป็นกะทิ กระป๋องนะคะ ก็ประมาณ 250 ml นะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นน้ำตาลอิริทอลนะคะ วันนี้เพราะว่าจูไม่ต้องการให้มันหวานมากนะคะ ก็ใส่ประมาณ 3 ช้อน ช้อนตักนมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จูก็จะใส่เป็นเกลือดำลงไปเพื่อให้ตัดหวานนิดนึงนะคะ ก็คนๆให้เข้ากันเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟอ่อนๆไว้ เสร็จแล้วก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราคนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะ พอให้เขาเดือดๆปุดๆๆๆนิดนึงนะคะ เราก็ ยกลงเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากกินหวานก็สามารถนำไปทำทานได้เลยนะคะ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ที่จูมาแนะนำนะคะ จูก็จะมาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยประมาณนี้นะคะ เป็นถ้วยเล็กๆนะคะ กินสำหรับมื้อหนึ่งนะคะ ถ้าเรากินกล้วยบวชชีไปแล้วเนี่ย ให้เราตัดคาร์บอย่างอื่นออกไปนะคะ แต่ว่ากับเราก็สามารถกินได้นะคะ จูเชื่อว่าทุกคนทำกับข้าวเป็นนะคะ แล้วก็ เราจะมาดูในเรื่องของว่าเราจะกินแบบไหนนะคะ อันนี้คือส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้จูจะกินกล้วยบวชชีแล้วกับพวกส้มตำนะคะ แล้วก็ต้มหอย แล้วก็มีไข่สีฟองนะคะ อันนี้ก็คือกิน2คนนะคะ แต่ว่ากล้วยบวชชีจูกินคนเดียวนะคะ จูก็จะกินประมาณนี้เลยนะคะ ก็ลองเอาไป ทำทานกันดูนะคะ ให้ตัดคาร์บออกไปเลยนะคะ ในมื้อนั้น เพราะว่าเรามีคาร์บจากกล้วยแล้วนะคะ ถามว่าตอนเย็นจูกินอะไร ตอนเย็นจูก็กินเป็นกล้วยบวชชีที่เหลือของกลางวันนี้แหละค่ะ ก็อย่าลืมลงไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้จูไปแล้วค่ะ